สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ POND WORKSHOP พัทยาครับวันนี้เป็นงานซ่อม มาแก้นะฮะพอดีครั้งก่อนเนี่ย <coughs> ไปส่งโรงกลึงแล้วเขาฟ้านบีบนะครับฟ้านบีบลูกสูบทำให้รถวิ่ง ไม่ค่อยออกครับตื้อๆนะฮะตอนนี้ก็ จากการแก้เรียบร้อยครับผม แล้วก็ถ่านไดรถหมดด้วยนะครับ เสียงเงียบกริบๆเลยฮะ นะฮะ เสียงจะแปลกๆนะเพราะท่อเนี่ยเขา ไม่ได้เชื่อมปลายมานะครับเสียงจะออกอั้นตรงนี้บ้างตรงนู้นบ้างนะครับ เดินเบาปกติฮะ ตอนนี้ทุกอย่างก็ กลับสภาพปกติแล้วครับผม ติดมือดีนะฮะ โอเคครับผมรอเจ้าของมารับครับ